ทุกวินาทีคือ การเริ่มต้น เพราะฉะนั้น อย่าใช้ความผิดหวังแค่ บางเรื่อง มาบั่นทอนความฝัน ของตนเอง และทำให้ตนเอง อ่อนแอลง สวัสดีครับ ท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามา รู้จักกับ ว่านชนิดหนึ่งนะครับ เป็นว่านมงคลและ เป็นพืชสมุนไพรที่ อาจจะเปรียบได้ว่า เขาคือยาอายุวัฒนะชนิดหนึ่ง ด้วยซ้ำไปนะครับ และ ว่านชนิดนั้นก็คือ ต้นขันหมากเศรษฐี หรือว่านขันหมากเศรษฐีนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ลักษณะ ของว่านขันหมากเศรษฐีก็คือ ลำต้นของเขานะครับ จะเป็นคล้ายกับ สาวน้อยประแป้งนะครับ นี่นะครับ ลำต้นของเขาก็จะเป็น ก้อเป็นข้อนะครับ เป็นพืชที่มีใบเลี้ยงเดี่ยวเรียงสลับ เช่นกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ ลักษณะใบของเขานะครับ นี่คือ ว่านขันหมากเศรษฐีต้นเล็กนะครับ ต้นนี้นะครับประมาณ เล็กกว่านิ้วก้อยผมนะครับ แต่กว่าเขาจะโตได้ขนาดนี้ก็ อายุ มากกว่า5 ปีนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นว่านขันหมากเศรษฐีใบด่างนะครับ นี่นะ นี่ยอดใหม่กระด่างนะครับ แล้วก็ มักจะเจอต้นที่มี ใบด่างได้ไม่ยากนะครับ ถ้า เจอสักประมาณ 2-3 พันต้นก็อาจจะเจอต้นด่างสักหนึ่งต้นนะครับ นี่คือว่านขันหมากเศรษฐีต้นเล็กนะครับ ขันหมากเศรษฐีเนี่ย กว่าจะปลูกให้เขามีลูกได้ก็อายุเกิน3 ปีนะครับท่านผู้ชม นี่คือลูกของเขานะครับ พอเป็นลูกแล้ว เขาจะเขียวอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อครบ3 ปีลูกของเขาก็จะสุกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ปู่ผมเป็นนักสะสมว่านตัวยงคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับและปู่ผมก็ แนะนำและก็บอกผมมานะครับ ว่านขันหมากเศรษฐีเนี่ย เชื่อกันว่า หากนำมาปลูกประดับบ้านนะครับ จะเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็มีโชคลาภ ค้าขายร่ำรวยนะครับ ป้องกันภูตผีได้นะครับ ถ้าหากนำมาปลูกแล้วว่านขันหมากเศรษฐีมีดอกนะครับ เชื่อกันว่า เช่าของบ้านหรือว่าผู้ที่ปลูกนะครับ จะมีแต่โชคดีนะครับ เงินไหลนองทองไหลมานะครับ เพราะ อย่างน้อยอายุเขาต้อง3 ปีนะครับถึงจะมีดอกมีผล และเชื่อกันว่าผลของ เขานะครับ กว่าจะสุกแบบ ที่ผมให้ชมนะครับ ต้อง3 ปีนะครับถึงจะสุกนะครับ คนสมัยโบราณมักจะนำมาใช้รักษาโรคชนิดต่างๆนะครับ ในเมล็ดของว่านขันหมากเศรษฐี จะมีเอนไซม์นะครับที่ช่วยให้ระบบ ต่างๆในร่างกาย ของมนุษย์เรานะครับทำงานได้ดี อีกทั้งยังรักษาและ ป้องกันเซลล์เนื้อร้ายต่างๆนะครับ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ รักษาอาการภูมิแพ้ หอบหืด โรคกระเพาะ โรคลำไส้ โรคทางเดินอาหาร ปวดท้องบิด ตะคริว มือเท้าชา ปวดตามแข้งขา เส้นเอ็นตึง รักษาไข้และอาการไอได้ อีกทั้งยังรักษามะเร็งระยะต่างๆ เนื้องอก ซีสต์ เบาหวาน ความดัน และยังรักษาความเสื่อมชราของร่างกายด้วยนะครับ เชื่อกันว่าหากได้ทานผลของว่านขันหมากเศรษฐีเป็นประจำนะครับ จะทำให้ผมไม่หอกนะครับ ฟันไม่โยก และยังป้องกันการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอีกด้วย นับได้ว่าเป็นยายุวัฒนะทีเดียวนะครับท่านผู้ชม และว่านขันหมากเศรษฐี เป็นสมุนไพรที่มีการวิจัยรับรองอย่างมากมายนะครับ นับว่าเป็นว่านมงคลที่นักสะสมว่าน ควรมีไว้ครอบครองอีกชนิดนะครับ เพราะว่าเขาเป็นทั้งว่านมงคล และก็เป็นยาสมุนไพรชั้นเลิศเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่คือต้นของเขานะครับ ผมเก็บมาจากในสวนของพี่ชายเมื่อตอนต้นปีนะครับ เพราะว่าพี่ชายผมเขาไปถางหญ้านะครับ ในสวนยางนะครับ แล้วเขาก็ขาดล้มอยู่นะครับ ต้นนี้ยาวเป็นเมตรเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ อายุก็เกิน 20 ปีแล้วนะครับ แล้วผมก็เสียดายนะครับ เพราะว่าผมรู้จักต้นว่านขันหมากเศรษฐีเนี่ยนะครับ ผมก็เลยเอามาเก็บมาที่บ้านนะครับ ประมาณ 50 ต้นนะครับ ผมเก็บมา แล้วก็มาวางไว้ แล้วก็คือผมปลูกไม่หมดนะครับ เอามาวางไว้ในร่มไม้นะครับ เขาก็แตกรากออกมาเหมือนอย่างที่เห็นนี่นะครับ นี่คือรอยตัดนะครับท่านผู้ชม และก็การปลูกก็ปลูกได้ด้วยดินร่วนนะครับ ก็จะลงรากได้ดีนะครับ ดินผสมขุยมะพร้าวก็ปลูกได้นะครับ แล้วก็เราสามารถตัดแบบนี้นะครับ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับเขาก็แตกง่ายเหมือนต้นพวกสาวน้อยปรับแป้งนะครับ คือยังไงก็ไม่ตายนะครับ ทิ้งไว้ยังไงก็ไม่ตายนะครับ นี่คือตอนต้นปีที่ผมเอามาเนี่ยลูกเขายังเป็นสีนี้เหมือนเดิมอยู่นะครับ ผมเอามาผูกรวมกันไว้นะครับ ต้นว่านขันหมากเศรษฐีนะครับ นี่นะเป็นรอยตัด ถ้าตัดตรงไหนหรือว่าเขาหักตรงไหนนะครับเขาก็จะมีกิ่งด้วยนะครับเนี่ย เขาจะแตกมาเป็น2ยอด3ยอดแตกได้หมดนะครับเนี่ยฮะนี่แตกขึ้นมาเป็น2ยอดนะครับนี่คือรอยหักนะครับ ตอนผมเก็บมาเขาก็หักอยู่แล้วนะครับแล้วก็มียอดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ว่านขันหมากเศรษฐีเนี่ยผมเป็น คนหนึ่งที่ชอบเขามากนะครับเพราะว่า ต้นเล็กๆเราก็สามารถวางไว้ บนโต๊ะทำงาน หรือว่าโต๊ะอาหารได้นะครับ เขายังช่วยฟอกอากาศให้เราได้อีกด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง เขาก็เป็น ว่านที่เป็นมงคลนะครับ หากเปิดร้านขายของนะครับถ้าเรา เอาไปปลูกไว้หน้าร้านหรือว่า ไว้ในร้านก็จะ ทำให้เป็นสิริมงคลนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับท่านผู้ชม ส่วนสรรพคุณของเขานั้นนะครับ มีมากกว่าที่ผมพูด ให้ฟังในคลิปนะครับ นี่คือเพียงแค่ ผมจดจำมานะครับ อยากรู้จักว่านขันหมากเศรษฐี และอยากจะรู้ว่าผมพูดจริงหรือว่าพูดเท็จนะครับ ก็สามารถที่จะไป เสิร์ชหาข้อมูลได้นะครับ ลอง หาดูว่าว่านขันหมากเศรษฐีนั้น เขามีดีอย่างไรนะครับ ผลของว่านขันหมากเศรษฐีนะครับท่านผู้ชม ผลสุกแบบนี้นะครับ เราสามารถนำมาทานได้เลยนะครับแต่ว่า ห้ามเคี้ยวเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดความคันในช่องปากนะครับ ถ้าเราจะทานก็คือใช้วิธีกลืนนะครับ ต้องกลืนอย่างเดียวนะครับหรือไม่ก็เอาไปบดแล้วก็ใส่แคปซูล แล้วก็นำมาทานนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำมาให้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและขอบคุณทุกการติดตาม ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ขอให้มีความสุขโชคดีในทุกช่วงเวลาและ เป็นผู้ที่มีความประสบ ความสำเร็จในชีวิต ทุกๆด้านด้วยกัน ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ